เก็บมาแล้วถั่ว ล้างเลย ล้างก่อน เปิดน้ำใส่ ได้ดอกแคมา4ดอก มะระ3ลูก หายไปไหนดอก ได้มา4นะ อยู่แถวนี้แหละ ล้างก่อน แช่น้ำไอ้พวกนี้จะได้ออก ดอกที่ติด กับฝักมา อันนี้รีบเก็บดูท่าทางแล้วมันจะแก่เลยอ่ะ ก็เลยต้องรีบเก็บ แช่น้ำไว้หน่อย ร่วงมาด้วย เก็บ แช่ไว้ก่อนแป๊บ เปิดไฟด้วย ล้างจะได้เห็นชัดๆหน่อย ไงดีเนาะ เห็นไม่ชัดเลย อันนี้ได้3ลูก <laughs> ไม่เห็นนะเนี่ยว่ามันออกมาเป็นลูกเนี่ยมะระขี้นกเนี่ย ไม่คิดนี่ไงนี่ไง เนี่ยได้4ดอก อันนี้เอาใส่ ล้างแล้ว แล้วใช้เดี๋ยวค่อยมาตัดออก เยอะนะเนี่ยเยอะเยอะฝักเนี้ยยาวมาก ยาวใหญ่ มันเป็นช่วงๆอ่ะอันนี้มีเม็ด เนี่ยมีเม็ดข้างใน1 2 3 3เม็ดแหละอันนั้นไม่มี อ่ะเนี่ย1 2 3อันนี้ต้องรีบเก็บ ต้องรีบเก็บต้องรีบเก็บ ตัดขั้วทิ้งก่อน เล็กๆน้อยๆอ่ะ เก็บ กิน พอเวลาทำกับข้าวเราจะได้แบบว่าไม่ต้อง ตรงนี้ก่อน ไม่ต้องมาเสียเวลา ทำ แล้วมันจะได้ไม่บวมด้วยไม่แก่บวมอ่ะ เยอะนะเนี่ย หักเด็ด หักเลยอ่ะ กรอบมาก อุ้ยอันนี้ร่วงทั้งอันเลย เด็ดมาทั้งอันเลย เสียเลย ปลูกแล้วได้กินมันก็ดีนะ อ่างอาบน้ำ มันต้องดินเยอะหน่อยอะถึงจะดี ล้างก่อน แล้วค่อยมาตัดเอา อันเนี้ยหักไว้ <laughs> เล็ก ต่อกัน ไว้อีกวันสองวันนี่บวมหมดแล้วนะเนี่ย ถั่ว เล็กก็กินใหญ่ก็กิน รอบนี้ส่วนมากถั่วฝักยาว ถั่วฝักคืบมีนิดเดียว แล้วก็ถั่วครึ่งคืบมีนิดเดียวเหมือนกัน <laughs> ถ้าเราไม่ล้างเก็บอ่ะมันจะบวม มันจะบวมก็เสียของ หั่นเลยล้างเลย โอ้ยผัดพริกแกงถั่วนะ ต้องอร่อย ใส่หมูเยอะๆ กลัวแบบ มันไม่ได้เข้าหมูพวกอ่ะ เดี๋ยวถ้ามันแก่ปุ๊บมันไม่มีพวกใช่ไหม มันก็ต้องมาเก็บในกล่องอีก ก็เลยเอามาเลย นี่ อันนี้ยาว นี่ถั่วฝักยาว หัวอ้วนอ่ะ อันนี้มีลูกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้1ลูก 1เม็ด 2เม็ด 3 4 5 6 6เม็ด ได้เยอะงวดนี้ ไม่รู้ว่าจะให้เก็บอีกนานแค่ไหน ถั่วนะ ใบก็เริ่มจะแห้งแล้วอ่ะ ตัดทิ้ง ทอยทิ้ง เด็ดทิ้ง อันนี้ก็ยาว รุ่นก่อนหน้านั้นแบบเป็นถั่วแบบไม่มีเมล็ดเลยอ่ะ อันนี้รุ่นเนี้ยมีเมล็ด เป็นอะไรของเขา เยอะ เยอะมาก คราวนี้ ไม่รู้ว่าต้องแบ่งเป็น2มื้อหรือเปล่า เอาไว้ผัดใส่หมูเฉยๆ หรือว่าจะเอาไว้แกงดิ แกงอ่อม เก็บล้าง เก็บใส่กล่อง ประหยัดละ ซื้อเขาก็หลายบาทนะเนี่ย ได้เยอะอย่างนั้นเนี่ย ซื้อเขาก็นุ่นแล้วสัก40 บาทน่าจะได้อยู่ ที่ว่ากำละ10 บาทอะนะ ไปทำเป็นปุ๋ยต่อ เอ๊ะดู <laughs> เยอะ เยอะมาก เยอะเป็นประวัติการเลย 3 ต้นเอง ล้างอีกที หั่นท่อนแบบเล็กๆพอดีคำ ใส่กล่องด้วย กล่องไหนนะ ล้างให้พอดี มีประโยชน์นะกล่องไอ้พวกอาหารที่มาจากเซเว่น อันนี้ก็ใส่ได้ ก็ยังมีเศษดอกมันนะ นี่ ได้แล้วก็หั่น ไม่ต้องยาวมาก เพลินๆ โอ้ถ้าอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะ มันจะได้เยอะกว่านี้อีก ปลูกขายเป็นอาชีพก็ได้นะ ปลูกในช่วงที่เขาไม่ปลูกกันอะ ปลูกหน้าฝนนะไม่ได้ เอ้ย ปลูกหน้าหนาวอะ ปลายฝนต้นหนาวอะ ตอนที่ต้น ใบไม้ผักอะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะงามอะ ไม่ได้ขายหรอก เราปลูกคนอื่นก็ต้องปลูกใช่ไหม แล้วก็ต้องปลูกช่วงที่มัน ไม่มีใครปลูก เล็กเป็นก้านเลย เอา กิน กิน ไม่รู้ละกินหมดละ ปลูกแล้วต้องได้กิน <laughs> ไม่จำเป็นก็จะไม่ มันกินไม่ได้ก็จะไม่ค่อยปลูกถ้ามันไม่ติดบ้านไว้อยู่แล้วเลยนะ ที่จริงตำก็น่าจะอร่อยนะ แต่มัน กินข้าวอิ่มแล้วอะ ตำถั่ว ถั่วมันสดสดใหม่ๆสดสด โอ้ นี่ไม่ครึ่งเลยนะ ได้เยอะเลย เอาผัดกล่องนึง ผัดพริกแกงกล่องนึง กล่องนึงก็น่าจะประมาณจานนึงอะ อืม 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 พอละอันนี้เอากล่องนึง อืม แถมอีกหน่อย มีแถมมีแถม แกงส้มนะ แกงส้ม พอดีคำพอดีคำ ไม่ยาวมากไม่สั้นมาก สั้นไม่เป็นไร ยาวไม่ได้ เดี๋ยวเกินปากเกินช้อน เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีข้างบ้าน <laughs> อ่ะดู <laughs> หนวดของ น่าจะเป็นไอ้มะระต้นมะระ เร็วดี <laughs> หั่นแล้วก็รวบเลย โอ้ ได้เยอะได้เยอะ อ่ะหลงตาได้ยังไง โอ้ <laughs> เออมันหลงมาได้ยังไง เล็กก็เอาน้อยก็เอา กินได้หมด แพงนะเนี่ย ปลอดสาร โอ้ สามต้นสามต้น โอ้มีกำลังใจทำเลยทีนี้ ได้แล้วหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง มันก็เท่ากับน่าจะประมาณ2จานได้อะ อันนี้เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มันก็ต้องบานอีกแหละ เอ๊ะหรือว่าไม่มีแล้ว มันโตเร็วนะดอกแครอะ เติมดินไป รู้สะดุ้งฝนหรือว่ายังไง แต่ก่อนหน้านี้ฝนก็ตกนะ เยอะ นี่เรียบร้อย นี่ของอันนี้ ใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ขอหน่อยเนาะ ปิดได้ไหมไม่ได้ หายากแล้วทีนี้ ฝาไม่เหมือนชาวบ้าน นี่ไง ฝาไม่เหมือนชาวบ้าน ไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะไปซื้อไอ้ก๋วยเตี๋ยวมา เตี๋ยวเย็นตาโฟ ไม่ใช่เซเว่นนะ เป็นที่ร้าน เรียบร้อย เก็บใส่ตู้เย็น ได้แล้ว 1 2 3 มีที่เก็บเปล่านะ นี่แหละ เก็บแบบนี้แหละ มันจะได้ไม่ฝ่อ ยังอยู่ได้ เหมือนเราเก็บแตงกวาน่ะ ปอกหน่อย ปอกนิดหน่อย ไม่ปอกเปลือกก็ตัดหัวตัดท้าย ได้แล้ว เสร็จแล้ว เก็บ บ๊ายบาย